ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะ แล้วก็อยู่กับงาน ดี ไอ วาย นะครับผมก็อันนี้นะครับโฟมอีกแล้วนะครับก็จะเห็นว่าแคะแซะแงะนะครับได้ทำคลิปนะครับอุดหลังคานะครับก็ซึ่งนะครับอุดอุดด้วยโฟมนะครับก็ มีคนคอมเมนต์มาอีกแล้วนะครับใช้กับหลังคากระเบื้องได้ไหมคะนะครับแคะแซะแงะอุดน่าจะเป็นเมทัลชีทหรือหลังคาสังกะสีไม่รู้นะครับก็คอมเมนต์มาว่า ใช้กับหลังคากระเบื้องได้ไหมนะครับจริงๆแล้วได้ทุกพื้นผิวนะครับก็เป็นเมทัลชีทก็ได้นะครับหลังคาเมทัลชีทนะครับก็จะเห็นว่าหลังคาเมทัลชีทเนี่ยมีความเงานะครับใช้กระดาษทรายลูบๆสักหน่อยบริเวณที่เราจะทำนะครับก็อันนี้ก็ไม่ยากนะครับก็อันนี้แค่แค่แงแค่แงก็จะทำให้ดูนะอันนี้คือรูนะครับ รูรูที่กระเบื้องเขาเจาะไปแล้วนะครับส่วนนะครับเอ่อบางอันนะครับกระเบื้องนะครับนี่ที่เขาเจาะไปนี่แค่ที่แง่ทำให้ดูนะครับอันนี้แห้งแล้วนะครับแห้ง แห้งแล้วแข็งเป๊กเลย นี่แข็งแบบนี้เลยนะครับแข็งเป๊กเลยนะครับ ก็ใครกลัวจะไม่อยู่นะครับใครกลัวจะไม่อยู่นะครับถามว่ามาแกะออกลำบากหน่อยนะครับก็อันนี้นะครับพูดถึงว่าถ้าเป็นการรูรั่วแบบนี้นะครับก็อุดแบบนี้นะครับแต่ถ้าแตกยาวนะครับแตกยาวร้าวร้าวยาวๆนะครับหมูเลยนะครับง่ายเลยนะครับ
ไม่หมูอะไร
ง่ายไง
อ๋อ
เออ ถามทำไม นะพี่นุ้ยเหมือนข้องใจ
เหมือนกับหมูอะไรไปอยู่บนหลังคา
นะครับ ก็อันนี้ <laughs> นะครับเหมือนกับว่านะครับหลังคานะครับโดนอะไรร่วงใส่แตกนะครับผม
โอ้โห
หลังไม่แตกแข็งมาก โอ้
โอ้โหมันไม่ได้แตกง่ายได้ง่ายๆนะเนี่ย
ก็คือถ้าของอะไรมันปลิวร่วงลงมามันแตกได้นะพี่นุ้ย
อ๋อ
คืออันนี้แค่แง่จะทำให้แตกให้ดู อือหือ
โอ้ โอ้โห
อือหือ
แตกแล้ว
นะครับแตกไหม
แตกแล้วน่ะ
แตกไหม
แตกแล้ว
อ่าแบบนี้เลย
โอ้โห อันนี้มันไม่ได้แตกแล้วเนี่ย
ฮะ
มันเรียกทะลุแล้วเนี่ยแบบเนี้ย
อ่าเหมือนกับทะลุนะครับเหมือนกับอะไรร่วงลงมาใส่แบบนี้ต้นมงต้นไม้อะไรแบบนี้นะครับแต่แต่ไงก็จะอุดรูอ่ารอยร้าวให้ดูมันก็ ง่ายไปนะครับสำหรับ แคะแซะแงะนะครับทำให้ดูแล้วกันนะครับก่อนอื่นนะครับต้องมีน้ำมันแล้วก็มีโฟมนะครับโฟมอันนี้นะครับก็เขาเรียกว่าอะไรโฟมที่ เขาไม่ได้ใช้นะพี่นุ้ย ก็คือโฟมเหลือใช้แหละก็เอามา
แถวแถวกรุงเทพจะมีหรือเปล่าหายากหน่อย
เยอะแยะ เยอะแยะ
เหรอ
นะครับถังขยะเนี่ยไปหาเมื่อกี้ไปซื้อ
ถ้าเขาอายล่ะ
ฮะ
ถ้าเขาอายให้เขาไปซื้อเอา
อายก็ไม่ได้เลย อายก็อดอายอดนะครับผมก็อันนี้นะครับเมื่อกี้ไปซื้อน้ำมันนะครับก็
ซื้อกี่ซื้อกี่มากี่บาทน้ำมันอะ
จะมีเรื่องกับคนขายอะดิ
ทำไม
บอกเขาบอกว่าเอา
ครึ่งลิตร
เอาเก้าห้า ร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาถามว่าเอาเท่าไหร่ เอ๊ะก็บอกเอาร้อยหนึ่งอ้าวเมื่อกี้บอกเอาเก้าห้าเอ๊ะก็บอกเอาเก้าห้าร้อยหนึ่งนะครับนี่เวลาสั่งต้องฟังให้ดีด้วยนะครับ <laughs> นี่อันนี้คือน้ำมันเก้าห้านะครับน้ำมันเบนซินนั่นแหละนะครับเขาเรียกกันว่าชื่อมันเก้าห้า
อ๋อ
ใช่ไหมพี่นุ้ยอ่าเด็กปั๊มนะครับก็รู้จักกันนะครับเขากวนหรือว่าเราจะกวนเขาก็ไม่รู้นะครับนี่พอน้ำมันนะครับเบนซินนะครับได้แล้วนะครับเราก็ใส่โฟมเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับขยี้ลงไปเลยโอ้โหเหมือนกับน้ำมันจะเยอะไป
อืม
แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปนะครับทำให้ เอฟ ซี ดูแล้วกัน
โอ้มันรูเบ้อเริ่มเทิ่มเลยอ่ะ
ฮะ
มันรูเบ้อเริ่มเทิ่มอ่ะ
โอ้โหจกเข้าไปในมือ
<laughs>
<laughs> จกเข้าไปเต็มมือเลยนะครับน้ำมัน
กระป๋องผสมมันน้อยไปเปล่า
ฮะ ไม่น้อยไม่น้อยพี่น้อยมันจะเลอะไง
อันนี้ ดี ไอ วาย มาจากอะไรเนี่ยกระป๋องผสมเนี่ย
หลอดไฟหลอดไฟ
ฮะ
หลอดไฟ หลอดไฟโคมนั่นน่ะไม่ได้ใช้มันอันนี้มันขุ่นไงก็เอาไอ้ตรงขุ่นมันออกไงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโอ้พี่นุ้ยเป็นไง
เดือดเดือดแบบเนี้ยนะ
ไม่ใช่มันก็จะเป็น
ก็มันเดือดจริงๆนะเนี่ยมันเดือดละลายเนี่ย
เออ ก็ละลายไง นี่นะครับก็เรานะโอ้ยกระชอ้กแรง
โอ จะกระชอกใส่กล้องนะ
นี่นะครับ ก็อันนี้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับก็คนไปเรื่อยๆแหละ อันเนี้ยเราใส่น้ำมันเยอะไปนะครับก็ต้องคนจนกว่าน้ำมันจะหมดแหละนะครับอย่าไปเททิ้งเสียดาย เสียดายน้ำมันนะครับก็โฟมเนี่ยโฟมอ่ะเขาเรียกว่าโฟมฟรีแล้วกันเนาะ ก็จริงๆแล้ว
ไปเก็บมาจากของเก่าถังขยะ
เก็บมาจากถังขยะนี่แหละพี่นุ้ยนะครับเขาไม่ได้ใช้นะครับมันเป็นวัสดุที่ อืมเขาเรียกว่า รก นะไม่ได้ใช้แหละ
ตอนที่แรกอะที่เขายังไม่ได้ดูคลิปเราเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ไงเขาก็ไปทิ้งกันไง
อืม ใช่
แต่พอดูแล้วพอจะไปหาตามถังขยะไม่มีเขาเก็บไว้ใช้กันหมด
อ่า มีประโยชน์นะครับตอนนี้ยิ่งมีพายุฤดูร้อนนะครับ พายุฤดูร้อนด้วยนะครับเราก็ใช้อ่าโฟมนี่แหละนะครับถ้าหลังคาใครรั่วนะครับ
ต้องอุดก่อนพายุมานะไม่ใช่พายุมาแล้วไปอุดนะ
เออใช่ถ้าพายุมาคราวนี้มันหอบหลังคาไปเลยนะครับ
ไม่ต้องอุดแล้วเปลี่ยน
ไม่ต้องไม่ต้องอุดแล้วเปลี่ยน <laughs> เหมือน เหมือนบ้านแค่เงี้ยนะครับลมมามาแรงจัดนะครับล่อ บิดไปเลยนะครับขนาดหัวสกรูยังอยู่นะครับหัวสกรูยังอยู่แต่ เออแผ่นแผ่นหลุดเลยนะครับแผ่น
แผ่นหนานะ
แผ่นหนาด้วยนะครับลมมันแรงไงพี่นุ้ยอะไรจะมาสู้ภัยธรรมชาติได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ครับพี่นุ้ยดูนะครับนี่เริ่มเริ่มจะ เริ่มจะแข็งแล้วนะครับนี่การที่ใช้เอ่อวัสดุที่มันลื่นๆเนี่ยพี่นุ้ยเห็นไหมเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
อ่าน้ำมันยังอยู่นะ น้ำมันเยอะแหละ เรื่องเรื่องใส่ได้เยอะเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรโฟมเยอะนะครับ นี่นะครับก็อันนี้นะครับเป็นอันนี้เป็นน้ำมันที่ เราใช้เอ่อจริงๆแล้วในในน้ำมันรถเครื่องก็ได้นะครับไปดูดออกมา
โซล่าได้ไหม
โซล่าไม่ได้นะมันไม่ละลายนะ ละลายหรือเปล่ามัน
ลองหรือยัง
ยังไม่เคยลอง
เออทีหลังต้องลองด้วย
เคย เคยใช้แต่เบนซินไงเราเคยใช้เบนซินแล้วก็เอาเบนซินในพี่นุ้ยจะลองทำไม
ก็ต้องลองด้วยเผื่อมีคนถามมาแบบนี้ไง
เราใช้เบนซินจะลองทำไมก็ใช้เบนซินได้เอ๊ะมันมีเรื่องแล้วมั้งเฮ้ย
เออ
เออ ก็เราใช้เบนซินได้อยู่อ่ะนี่นะครับพี่พี่นุ้ย นี่ฝืดแบบนี้เลยนะครับเอาให้เอาให้มันหนืดหนืดแบบนี้ เป็นไงเป็นไงเห็นไหม
อืมเหมือนอันนั้นอะเหมือนอะไรวะตังเมอะ
เห็นไหม เหมือนแตงเมซะงั้น ใช่ไหม
ตังเมมันก็เหนียวแบบนี้แหละเนี่ยดูดิ
เหมือนกล้วยอ่ะเหมือนขนมกล้วย จะกินอีกอ่ะ
กล้วยขยำเหรอ
เออกล้วยขยำ
เออสีเหมือนเลย
ก็นี่แค่นี้นะครับได้แล้วนะพี่นุ้ย
ขนมกล้วยเหรอ
ได้แล้วขนมกล้วยนี่ไง
<laughs>
นะครับก็จริงๆแล้วนะครับถ้าเราอุดไปแบบนี้นะครับแบบนี้หรือแบบนี้นะครับ การที่เราอุดลงไปอ่ะ มันจะมันจะร่วงลงไปนะครับอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ก็ของเราเยอะนะครับ นี่แบบนี้นะครับ การที่เราอุดลงไปนะครับแบบนี้นะครับ ถามว่าอยู่ไหมนะครับมันมันอยู่แค่แรกๆนะครับเพราะว่า ตอนที่เราปะลงไปเนี่ยแบบนี้นะครับปะลงไปแบบนี้นะพี่นุ้ย
อืม
เนี่ยตอนนี้มันดีเลยเห็นไหมเห็นดีเลยไหม
เฮ้ยมันยุบลงไปข้างล่างมันจะร่วงแล้ว
อ่ามันเขาเรียกว่ามันย้อยพี่นุ้ยไม่ใช่มันยุบ มันย้อยนะครับนี่แค่แงะจึงใช้นะครับเอ่อผ้าดิบนะครับกะอ่าผ้าอันนี้นะครับเป็นที่แปะฝ้าเวลาเราทำฝ้าฉาบนะครับฝ้าฉาบเรียบนะครับ เราก็ฉีกตามรอยเลยนะครับมีเท่าไหร่นะครับมียาวเท่าไหร่นะครับมียาวเท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้นนี่แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยอ่า พอได้แบบนี้นะครับเราก็ เราก็ทาไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบนี้แหละจะอยู่นะครับมันจะไม่มันจะไม่ไหลละ เพราะมันไหลลงไปไม่ได้ไง
ติดผ้า
ฮะ
ติดผ้า
ใช่ติดผ้าดิบนี่แหละนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับไม่มีเอ่อถ้าไม่มีเหล็กโป๊นะครับก็ใช้มือก็ได้แต่ก็สังเกตดูเหล็กโป๊ก็แล้วกัน เหล็กโป๊ยังเยิ้มขนาดนี้มือจะขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ มันอยู่ที่เทคนิคและท่าทางด้วย ว่าไปนะครับนี่แค่นี้นะครับอยู่แล้วพี่นุ้ย อันนี้ไม่ได้ใช้เกียงนะครับใช้มืออันนี้มือล้วนๆเลย นะครับอันนี้คือใช้เกียงนะครับเห็นไหม อยู่นะ อยู่นะอ่าเหมือนกันนะครับรูแบบนี้พี่นุ้ยเห็นรูนี้ไหม เห็นชัดนะ
เห็น
นี่นะครับรูแบบนี้เหมือนกันนะครับถ้าเราทำการอุดนะครับอุดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยพี่นุ้ยเป็นไงอยู่ไหมนี่แค่แต่เงี้ยอุดมิดแล้วนะ
มิดแล้ว
อุดมิดแล้วนะครับพอเวลา เราย้ายไปทำที่อื่นไง ก็ไปอุดรูอื่นพอกลับมาไอ้นี่เนี่ยบุ๋มแล้วพี่นุ้ยดู มันย้อยไงนี่เห็นไหมเห็นรูไหม
เห็นเห็นพลิกได้ไหมพลิกให้เขาดูได้ไหม
เห็นนะ ฮะ
พลิกกลับอันเนี้ย
ได้ดิขอมาก็จัดให้ไม่เคยขัดอยู่แล้วนะครับนี่อ่ะดู
ไหนล่ะ
ดูนี่ย้อยอันเก่านี่เห็นไหม มันจะเยิ้มลักษณะนี้อันนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เกียมจะมาแล้วนะครับ
อ่า อันนี้กำลัง จะออกมาแล้วอันเนี้ยย้อยเป็นขี้มูกเลยเนี่ย
อ่าถ้า เออย้อยเป็นขี้มูกเลยนะครับก็จะร่วงใส่หน้าผากเรานั่นแหละนะครับผมก็ อันนี้นะครับแค่เงี้ยก็เอามาฝากกับ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมที่ไม่รู้แหละนะครับก็มีคอมเมนต์ถามมาแค่เงี้ยก็จัดให้นะครับพี่อะไรก็ไม่รู้ ดับเบิลยู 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 นะใช่ไหม
ใช่
เออนะครับ
สามดับเบิล อ่ะ
สาม ดับเบิลยู คอมเมนต์มานะครับก็ทักมาแค่แงะก็เลยนะครับจัดให้ซะเลยนะครับนี่นะครับวิธีการทำไม่ได้ยุ่งยากนะครับพอเราเราได้รูแล้วนะครับเราก็ฉีก ผ้าดิบ
ถ้าถ้าไม่เอาอันนี้ทา
ผ้าดิบอะมันเป็นตะข่ายพี่นุ้ยเป็นเหมือนกระดูก เหมือนเป็นกระดูก
เดี๋ยวที่คนละขั้นตอนพี่นุ้ยถามนี่อยู่
ถามว่า
ถ้าไม่เอาอันนี้ทา
ถ้าไม่ทามันก็จะไปแปะอยู่ก็อะไรล่ะ
เออก็นั่นไงก็แค่เนี้ย
อ๋อ อ๋อหมายความว่าอย่างนั้นนะครับก็คือทาไปรอบนึงก่อนแหละนะครับแล้วก็โป๊ด้วย อันนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับถ้าไม่พอโป๊ไปเยอะๆนะครับก็อันนี้มันเราไม่ได้ซื้อมานะครับซื้อแต่น้ำมันแหละนะพี่นุ้ย
ใช่
นี่นะครับไปเยอะๆนะครับเพราะว่าเหลือก็ทิ้ง นี่แค่ได้แง่ทำให้ดูนะครับ
ไม่แล้วไม่ใช่เขาผสมซะโอ้โหเป็นกำมังเริ่มเทิมเลยนะ
ออกแล้วตัวตัวใครตัวมันแล้วอย่างนั้นอ่ะ
มันแห้งไวนะแป๊บเดียวอะแห้งแล้วใช้ไม่ได้เลยนะ
มันมันแห้ง ไม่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 แห้งไวพี่นุ้ยไม่แห้งไวไม่แห้งไวหรอกพอได้อยู่
ฮะ
พอหนืดพอหนืดอยู่พอหนืด
ใช่หรือ อืม
นะครับนี่แบบนี้นะครับแค่ได้แงะก็ทำให้ดูนะครับงานออกมาเรียบร้อยแหละนะครับก็ ดี ไอ วาย จากโฟมนะครับอุดหลังคานะครับแบบนี้นะครับก็จะบอกว่าศูนย์บาทมันก็ไม่ใช่นะน้ำมันเบนซินไปซื้อมาเมื่อกี้นี้นะครับ
ลิตรละกี่บาท
ก็ซื้อมาก็ใช้ ใช้ใช้นิดเดียวนะครับ
ไม่ใช่ลิตรละกี่บาท
ไม่รู้ก็ซื้อร้อยหนึ่งอะจะมาซื้อกี่บาทแล้วลิตรละเท่าไหร่
ร้อย
ลิตรละเท่าไหร่ไม่รู้พี่นุ้ย
ร้อย
ร้อยละกี่บาทคืออะไรไม่รู้จักนะครับ
โอ้
ก็ซื้อทีไรก็สั่งร้อยหนึ่งห้าสิบบาทอะไรแบบนี้นะครับนี่นะครับเหลืออีกนะครับจริงๆอ่ะผสมไม่ต้องเยอะหรอกนะ เพราะมันก็ใช้งานง่ายเนี่ยใครใครนะครับก็ เนี่ยพี่คนนี้เลยอขอให้เขาดูอีกสักทีหนึ่งนะครับ นี่ใช้กับหลังคากระเบื้องได้ไหมนะครับเห็นไหม
เห็นเห็น
อ่านี่นะครับก็ได้แหละนะครับเมทัลชีตนะครับถ้าใครอยากดูคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวแค่แง่จะทำให้ดูนะครับก็ถ้าไม่มีคนเม้นต์มาก็ไม่ได้ดูนะครับก็ ไม่กล้าทำให้ดูเดี๋ยวจะบ่นเดี๋ยวจะมีคนบ่นเอานะครับว่า แคะแซะแงะทำอะไรที่ยังไม่ได้ดูนะครับอ่ะนะครับอันนี้นะครับแคะแซะแงะก็เอามาฝาก เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่รู้แล้วกันนะครับว่าโฟมนะครับกับน้ำมันเบนซินสามารถอุดหลังคาได้นะครับนี่ ก็ไม่กี่บาทแหละนะครับ อ่าอันนี้นะครับใครนะครับถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามพี่นุ้ยในช่อง
เอ็น
เอ็น เอ็น เค Channel นะครับผมก็ เป็นคนถ่ายคลิปให้กับ เอฟ ซี ของแคะแซะแงะที่ได้ดูคลิปนี่แหละนะครับก็ใครเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ